นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันจันทร์ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน เจ็ด ปีขาน วันนี้เป็นวันโกนนะครับเหมาะแก่การมงคลโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีโทนดำสีม่วงแก่ สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกนะครับทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นนิลพลอยสีดำหินสีดำเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือ สระทุกตัวและออ่างเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษา ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอปตักถอฐานทอปโททอพุเท่าและนอนเนน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอนหนู Mindset วันนี้ วิกเตอร์ไคแอมกล่าวไว้ว่าต่อให้เราล้มหน้ากระแทกมันก็ยังบ่งบอกว่าเรา ก้าวไปข้างหน้าอยู่ดีนะครับขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ